สวัสดีค่ะทุกคนต้นข้าวนะคะ วันนี้นะคะข้าวก็จะพาทุกคนนะคะมา room tour ห้องข้าวนั่นเองนะคะ <laughs> มาแบบได้จังหวะมากๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาดูห้องของข้าวนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่เลือกอ่าเป็นตอนกลางคืนนะคะ เนื่องจากว่าห้องข้าวเนี่ยจะสวยเป็นพิเศษในเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ ก็เลยมาถ่ายตอนกลางคืนนั่นเอง นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ โดยเดี๋ยวข้าวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูในส่วนของห้องน้ำกันก่อนเลยนะคะ ก็ห้องข้าวเนี่ยก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละ เนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็จะมีแค่นี้แหละ แต่ว่ามีที่ให้ซุกหัวนอนเนี่ยก็ดีสุดๆแล้วนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาที่อ่างล้างมือกันก่อนนะคะ ในโซนของอ่างล้างมือเนี่ยอาจจะดูสกปรกนิดนึง แต่ว่าจะจะบอกทุกคนว่า ข้าวขัดแบบเต็มที่ที่สุดแล้วก่อนที่จะมาอัด คลิปนี้ให้ทุกคนเนี่ยคือข้าวได้ทำการคลีนห้องตัวเองแบบครั้งยิ่งใหญ่มากๆ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่ามันสะอาดแล้วจริงๆ เนี่ยเห็นปะมือข้าวไม่มีสีดำๆติดมาเลยนะ คือข้าวขัดแล้วแต่ว่ามันไม่ออกจริงๆทุกคน แล้วนี่นะคะก็เป็นต้นไม้นะคะ ที่ข้าวเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เองเลยทุกคน มันสวยมากข้าวก็ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ จริงๆแต่ก่อนนะมันมีต้นไม้อยู่แล้ว เสียงหมาดังมาก ก่อนหน้านี้มันมีต้นไม้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันตายไปแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันตายเพราะอะไรนะคะ อืม ก็เลยได้เจ้าต้นนี้มาแทนนะคะ ชื่อต้นอะไรไม่รู้สักอย่าง ออมทรัพย์หรือออมเพชรหรือออมอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะข้าก็จะเอาวางที่ล้างมือด้วยนะคะ ก็เอาไว้ใช้ตอนที่แบบออกไปข้างนอกหรือว่าจับเลยเหม็นๆมาอย่างเช่นอาหารแมวนะคะ อาหารหมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาล้างอันนี้ แล้วคือแบบมันหอมมากยี่ห้อนี้ทุกคน คือกลิ่นหอมมากจริงๆนะคะก็ลองไปซื้อดูได้นะคะ แล้วนี้ก็เป็นไม่ใช่แอลกอฮอล์นะทุกคน มันคือน้ำยาซักผ้านะคะ เข้าไว้ซักชุดชั้นในอะไรต่างๆ หลังจากใส่นะคะ ก็ซักรายวันเนาะ แล้วโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่ข้าวใส่พวกแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ แล้วก็รีเทนเนอร์ของข้าวนั่นเองนะคะ อันนี้คือมันไม่ใช่กล่องใส่รีเทนเนอร์นะทุกคน มันคือกล่องใส่สบู่ แต่ข้าวอ่ะเอามาใส่รีเทนเนอร์แทนนะคะ เนื่องจากว่าเจ้ากล่องใส่รีเทนเนอร์เนี่ยโดยทั่วไปมันจะไม่มีแบบที่แบบวางให้มันระบายน้ำอ่ะ เออ เข้าใจอารมณ์ปะ เออ มันแบบ คือมันเป็นกล่องเลยเวลาใส่ไปแล้วถ้าสมมติว่าเราล้างรีเทนเนอร์แล้วเราวางไว้บนกล่องอ่ะ มันก็จะแบบน้ำมันก็จะไม่ได้ระบายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ใส่ในกล่องสบู่ไหม มันก็ได้มีที่ระบายเหมือนอารมณ์วางแบบที่วางจานอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็เลย เอามาใส่รีเทนเนอร์แทนนั่นเองนะคะ แล้วใครที่แบบมีที่ปิด <laughs> กล่องสบู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาปิดด้วยก็น่าจะดีนะคะ ฝุ่นจะได้ไม่ลง แต่ว่าไอ้กล่องสบู่ ไอ้ที่ปิดฝาปิดสบู่เนี่ย ฝาปิดกล่องสบู่เนี่ยข้าวเอามาไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันคือ ถังที่เข้าไว้รองน้ำเวลาน้ำไม่ไหลอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ที่ต้องเอาถ้วยเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้เนื่องจากว่าแมวข้าวอ่ะมันชอบกินน้ำส้วมเว้ย <laughs> มันชอบกินน้ำส้วมมาเกาะน้ำส้วมเงี้ยเวลาเข้ามาในห้องน้ำเขาก็เลยสอนให้มันกินตรงนี้แทนนะคะ แล้วมันก็กินเว้ยมันแบบถ้าสมมติว่ามันเข้ามาในห้องข้าวมันก็จะกินน้ำตรงนี้นะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซน ที่อาบน้ำนะคะ นี่ อันนี้คือขัดยังไม่ค่อยเสร็จนะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันแบบมันเหนื่อยจริงๆนะคะการขัดห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าคราบมันฝังลึกจริงๆก็อาจจะสมมนิดนึง <laughs> ปิดไปก่อน และอันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบวางสบงสบู่ยาสระผมยาสระผมนะคะ เออ ก็จะวางไว้ตรงโอ่งเนี่ยแหละไอโอ่งนี้ไม่เคยใช้เลยนะ เออ เป็นที่วางของอย่างเดียวเลย แล้วทุกคน โอ้ my gosh อันนี้มาได้ไง เมื่อกี้ยังไม่เห็น มาตอนไหนไม่รู้ข้าววันนี้เคลียร์สะอาดมากนะ เนี่ย อันนี้คือเป็นอุปสรรคในห้องน้ำข้าวมาก เดี๋ยวจะให้ดูชั้นตรงหลังคา อันนี้ทุกคนเห็นปะ อันนี้คือแม่เข้ามาทำไว้ให้นะคะ อันนี้คือแม่เข้ามาทำไว้ให้ คือมาทำไว้ทำไมรู้ปะ คือมาทำไว้ปิดตุ๊กแกเว้ย และถามว่าช่วยอะไรไหม ก็คือ ไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตุ๊กแกเนี่ยมันมาจากรูไหนกันแน่นะคะ ก็คือสุดท้ายมันก็ยังเข้ามา ขี้ได้เหมือนเดิม แล้วโซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นโซนที่เขาเอาไว้เก็บพวก อ่า ยาสระผม ครีมอาบน้ำอะไรต่างๆ ที่แบบว่าเข้าแบบจะเขาเรียกว่าอะไรเก็บไว้ก่อน เผื่อว่าอะไรหมดอย่างเงี้ย เราก็จะได้เอามาใช้ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ก็จะซื้อมาเก็บไว้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ <laughs> อันนี้เป็นของที่เขาทำตั้งแต่เด็กแล้วนะ ทิ้งไม่ลงอ่ะ ก็เลยแบบเออเก็บไว้ ทั้งๆที่สภาพมันเย็นแล้วนะคะ น่าทิ้งมากๆ แต่ว่าเออก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เป็นของเอาไว้ดู แบบเออเป็นของที่เราทำอะไรวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะไร ถ่ายคลิปอยู่ โอ้โห จุ๊บแมว เดี๋ยว อะไร จะได้ถ่ายรีวิวของต่อ อะไรเนี่ย แล้วก็มาโซนต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เดินออกจากห้องน้ำเนี่ย ก็จะพบกับ ตู้เสื้อผ้านะคะ <laughs> ใช้คำว่าตู้เสื้อผ้าได้ไหม มันก็จะเป็นร่องแบบเข้าไปอย่างเงี้ยทุกคน เป็นร่องเข้าไปข้างใน เออ แล้วก็จะแขวนพงแขวนผ้าอะไรตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างล่างด้วย ก็พับแล้วก็เอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีหมวดหมู่อะไรก็พับไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตะกร้าที่เขาเอาไว้ใส่พวกเสื้อในกางเกงในอะไรต่างๆ แล้วก็ใส่ถุงเท้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไม่มีแหละ แล้วก็มีแขวนกระเป๋าตรงนี้นะคะ เออ กระเป๋าเข้าไม่มีอะไรเลยเว้ย อันนี้เป็นกระเป๋าที่แถมมาจาก อ่า ร้านประดับนะคะ แล้วก็ กระเป๋าที่เขาเพิ่งซื้อมา ไม่ใช่เพิ่งซื้อมานานแล้วแต่ไม่ได้ใช้สักทีนะคะ กระเป๋าใบนี้น่ารักมาก แล้วตรงนี้ก็เอาไว้แขวนพวก ผ้าเช็ดตัว คือผ้าเช็ดตัวมันดำมากทุกคนแบบ <laughs> มันดำมากเนื่องจากว่าข้าวเนี่ยเห็นไหมทำสีผมอะทุกคนแล้วมันก็เปื้อนไปหมดเลยนะคะ ประมาณนั้น นี่แล้วก็ตรงโซนนี้นะคะไว้เก็บพวก stand นง stand โน้ตทำไมจะต้องมีนง <laughs> พวก stand โน้ตแล้วก็พวกขาไมค์ค่ะอะไรที่มันเป็นแบบเนี่ยเนี่ยอะไรทำนองเนี้ยเออไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะขาตั้งกล้อง ไฟแต่งหน้าแล้วก็ <laughs> มีไม้กวาดแอบอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ กางเกงยีนอันนี้โซนที่พาดแบบกางเกงยีนต่างๆที่แบบมันใส่ได้หลายๆวันก็พาดมันบนกระเป๋าเดินทางเลยนี่จะให้ดู เออพาดบนเนี้ยคือไม่มีที่แขวนไม่รู้จะเอาที่แขวนยังไงมานะคะเพราะว่าเพราะว่ากลัวแบบเอาราวมามันก็จะแบบเกะกะไงทุกคนก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยแขวนมันไปทั้งอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็โซนต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้แล้วเขาเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องมีโซนนี้นะคะนั่นก็คือโซนเครื่องสำอางนั่นเองนะคะเครื่องสำอางนี้ไม่ใช่แค่แบบเครื่องสำอางอย่างเดียวนะคะพวกครีมอะไรก็นับเป็นเครื่องสำอางเนาะใช่ไหม เครื่องแบบไอ้พวกดูแลผิวพรรณอะไรต่างๆนะคะเขาก็จะไว้ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่เครื่องสำอางนะคะเขาก็จะมีแบบเครื่องสำอางประมาณนี้แหละทุกคนไม่ได้เยอะแล้วก็แอบไป ไปเสียบไว้ตรงอื่นนิดหน่อยนะคะเพราะว่ากลัวว่าวางไว้ตรงนี้หมดกลัวมันจะไหลแล้วก็ตกแตกนะคะก็เลยเออเอาไปไว้ตรงนี้บ้างแล้วนี่ก็จะใส่พวกครีมซองต่างๆนะคะแล้วก็ เออของกระจุกกระจิกอะเอออะไรประมาณนั้นนะคะ หาสาระไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะใส่พวกหนังยางนะคะต่างๆแล้วก็ ใส่พวกตุ้มหูอะไรตรงนี้นะคะตุ้มหูหรือต้มหูอะ ได้หมดแล้วมั้งตุ้มหูต่างหูเออไม่รู้ต้องใช้คำไหนเออเนี่ยก็จะใส่ไว้พวกเครื่องประดับแล้วกัน <laughs> จะใส่ไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นครีมต่างๆแล้วก็ยางมัดผมกิ๊บเล็บ นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นออยใส่ผมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ออยใส่ผมเหมือนกันอันนี้ก็ออยใส่ผมเหมือนกัน <laughs> จะเยอะไปไหนนะคะแล้วก็เซรั่มบำรุงต่างๆนะคะพวกเซรั่มอะไรที่เขาใช้นะเขาเคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะก็ไปหาดูได้เนาะอันนี้ก็เป็นลาเนจที่เขาแบบแนะนำไม่ว่าจะคลิปไหนเขาก็ยังจะแบบแนะนำลาเนจนะคะเขาใช้มานานมากแล้วนะคะตัวนี้ใช้ดีมากจริงๆเวลาทาแบบก่อนนอนเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเหมือนมาร์กตัวหนึ่งเลยนะคะเขาก็เลยแบบไม่ค่อยได้มาร์กหน้านะคะเพราะว่าใช้ตัวนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีครีมอะไรเงี้ยก็จะวางเรียงไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีเสียง <laughs> ที่น่ารำคาญนิดนึงอะไรเนี่ย สวยละ <laughs> เนยผ้าคลุมเปียโน แล้วก็ โซนนี้ยังวางไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนมีแมวกวนแล้วก็ข้างล่างนี่นะคะก็จะเป็นพวกเก๊ใส่ของนะคะนี่อาจจะดึงมาได้ไม่ค่อยเยอะอันนี้เขาก็จะใส่แมสแล้วก็ใส่ของที่แบบเป็นของใช้ที่แบบยังไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนไอ้ตรงที่เข้าเอาไว้พวกแชมพูพวกอะไรเงี้ยเหมือนกันแต่อันนี้เป็นของที่ใช้แถวๆนี้นะคะก็จะไว้ตรงนี้ ก็ดึงออกมาไม่ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตรงข้างๆที่เข้าไว้แขวน เออพวกแมสพวกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะแขวนไว้ตรงนี้ เพราะว่าเคยเอาไอ้เนี่ยมาแขวนไว้ตรงนี้เว้ย คือมันเป็นจุดที่ดีมากที่จะแขวนมัน แต่ว่ามันไม่อยู่ แต่พอมาติดตรงเนี้ยมันไม่เคยหลุดเว้ย มันแบบไม่เคยหลุดเว้ยเลย มันไม่เคยหลุดเลยเว้ยเนี่ย ขนาดแบบดึงบางทีก็ดึงชนติดออกมาเงี้ย ก็ไม่หลุดนะเว้ย หลุดยากมาก แต่ถ้าติดกับปูนเงี้ยจะติดไม่ค่อยอยู่นะคะ แล้วก็โซน ที่สองนะคะ เกะที่สอง <laughs> พูดอะไรไม่ค่อยจะถูก เกะที่สองก็จะเป็นพวกหนังสือต่างๆนะคะ แล้วก็รกมาก แต่ว่าจริงๆเขาเลือกไว้หมดแล้วนะว่าอันไหนใช้ไม่ใช้ ก็คือในเนี้ยก็คือยังใช้อยู่นะคะ ก็จะเก็บพวกหนังสือเอกสารต่างๆในช่องนี้ ในล็อกนี้ทั้งหมดนะคะ ตัวป่วน แล้วก็เกะที่สามนะคะ เขาก็จะเก็บพวกเครื่องอิเล็กทริกต่างๆนะคะ เป็นพวกแบบที่หนีบผมที่อะไรต่างๆ แล้วก็จะเก็บกล้องไว้ในกล่องนี้ด้วยนะคะ คึกมากดู ก็อาจจะมีเสียงดังบ้างเป็นบางคราวนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงเพลงบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างนอกเปิดเพลงนะคะ เนี่ย แล้วก็จะมีของอะไรพวกนี้คือ ทุกคนดูมัน กวนมากมาก ไม่น่าเข้ามาเลยนะคะ เออจะเสร็จไหมเนะแค่รีวิวเกะเนี่ย แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนที่เข้าเก็บของแบบ ที่ไม่รู้ว่าแบบมันเป็นเหมือนของ กระจุกกระจิกอะเออคือแบบไม่รู้จะอธิบายไงทุกคนมันเยอะมากจริงๆก็เลยเป็นของที่แบบไม่รู้จะเก็บอะไรก็เก็บในช่องนี้นะคะ เออประมาณนั้นแล้วกัน แล้วก็โซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซน คีย์บอร์ดนะคะ เรียกมันว่าคีย์บอร์ดแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น อ่า เปียโนไฟฟ้า เออ ประมาณนั้นเรียกว่าเป็นเปียโนไฟฟ้าก็ได้นะคะ เป็นของโรแลนด์นะคะ เขาก็เอาผ้าคลุมไว้นะคะ กันฝุ่นกันฝุ่นประมาณนี้ นี่ก็เป็นตัวเปียโนของข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้คือจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจจะไว้ตรงนี้ แต่ไม่รู้จะไว้ตรงไหนนะคะ นี่ก็เป็นที่ใส่ แฮนด์ ใส่แฮนด์ ใส่มือ ใส่ ตอนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ เออ อันนี้มีขายใน Shopee นะทุกคน มันก็ดีมากๆเลย เวลาเราขับก็จะได้มือไม่ไหม้ คือมือข้าวรู้สึกว่ามันจะแก่ที่สุดในร่างกายข้าวแล้วนะ เพราะว่าโดนแดดหนักกว่าตรงอื่น และเนี่ย อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากค่ะ อันนี้คือลำโพงบลูทูธ and ไฟกาแล็กซี่ค่ะทุกคน มันคือไฟกาแล็กซี่ ที่สวยมากๆแล้วค่ะ แบบรู้สึกว่ามันเป็นหกร้อยบาทที่คุ้มมากๆ อันนี้ทุกคนราคาหกร้อย มันพูดแย่งครับด้วย มันราคาแค่หกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ดูว่าแสงที่ฉายไปมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะปิดไฟนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวจะปิดหมดเลย โอ้โห เออ มันดูแล้วมันดูน่ากลัวจัง <laughs> นี่จริงๆ คือมันปรับแสงได้ด้วย นี่มันมีรีโมทนะคะ นี่รีโมทสีดำนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับแสง โอ้โห มองไม่เห็นเลย จ้า นี่ทุกคน คือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนี้นะ <laughs> ทำไมมันดูน่ากลัวจัง ทำไมดูอย่างนี้มันดูน่ากลัวจัง เปิดไฟก่อน คือจริงๆ ปกติมันสวยนะ แต่ว่ามันน่าจะห้องมันจะมืดไปปะ เออเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีดาว เอออย่างเงี้ยค่อยดูดีขึ้นหน่อย เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือสามารถแรนดอมสีได้เรื่อยๆ เลือกสีได้ ปรับสีได้นะคะ จริงๆมันสวยมากนะ <laughs> ก็คืออันนี้เป็นไฟที่เป็นฉากหลังที่เข้าถ่ายคลิปอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้แหละ พอพอ แต่ว่าข้าวชอบมาก แล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธด้วย อันนี้คือสิ่งที่แบบ มันไม่ได้แบบเป็นแค่ไฟอะเออทุกคนมันเป็นลำโพงที่แบบเอาไว้เปิดปาร์ตี้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นโซนที่ติดโปสเตอร์อะไรด้วยนะคะ เนี่ยจะให้ดูแบบภาพรวมนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตรงเปียโนนะคะ นี่แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็นประตูนะคะ ก็จะมาติด โอ๊ยเจ็บเอ้ย แมวกัด แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูนะคะ ก็จะมีรอยอะไรเยอะมาก โอ้ยมันเจ็บ ก็จะ จะมีรอยอะไรเยอะมากๆเลย เนื่องจากว่าเจ้าของคนเก่าเขาเอาอะไรติดไม่รู้อะเออทุกคนก็เลยเป็นรอยแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะเอาออกไงเนาะ ก็ช่างมันก็ติดไว้ให้มันสวยงาม มันเจ็บ นะคะ แล้วก็โซนต่อไป อันนี้เป็นโซนที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลิปข้าวนะคะ ก็คือจะถ่ายที่มุมนี้เลยค่ะทุกคน นี่ ให้เห็นกันชัดๆ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวกล้าพูดเลยว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ยูนิคอร์นประจำช่องข้าวนะคะ <laughs> จะเห็นบ่อยมากๆในช่องข้าวนะคะ ก็คือข้าวก็จะเอาพวกสายไฟที่ราคาแค่ แปดสิบ บาท เหมือนใน Shopee จะขายแค่ สี่สิบ บาทเอง เออมาขาย เอ้ยมาขายเลย มาพัน <laughs> มาพันรอบน้องนะคะ เพื่อให้น้องมีแสงไฟที่สวยงามประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือข้าวภูมิใจนำเสนอมาก มันคือโซนที่ข้าวไว้ไลฟ์นะคะ มันคือแบบเขาเรียกว่าอะไร เก้าอี้ที่แบบไม่ได้เป็นแค่เก้าอี้อะทุกคน มันเป็นทุกอย่างให้ข้าวแล้วนะคะ นั่นก็คือแบบเป็นที่พันสายไฟ คือมันดูรกๆเงี้ย แต่เวลาแกะออกมาก็ไม่ได้แกะยากนะคะ ก็คือข้าวพันไว้เรียบร้อยที่สุดแล้ว แต่ว่ามันเหมือนมันเยอะ มันก็เลยดูแบบวุ่นวายเห็นไหม เวลาออกมาก็ออกมาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เออ แล้วก็คือแขวนทุกอย่างไว้ตรงนี้เลย แล้วก็นี่เป็นที่ข้าวไว้ใช้ไลฟ์สดนะคะ เป็น mix ที่ข้าวใช้ไลฟ์สดนั่นเอง เนี่ย แล้วก็เสียบกับ power bank ก็คือใช้ได้นานมาก ใช้แค่ประมาณครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ก็ประหยัดมากๆ ดีมากๆนะคะ เจ้าตัว mix ตัวนี้นะคะ เป็นของ Yamaha เอ จี ศูนย์ หก นะคะ ใช้ดีอยู่ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นตัวกีตาร์เอ็นย่านะคะ ก็คือตัวเนี้ย เป็นตัวกีตาร์ที่แบบ จะว่าดีก็ไม่ดีขนาดนั้นนะคะ ราคากีตาร์ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน นะคะ แล้วก็ข้อเสียของมันเลยหลักๆคือตั้งสายยังไงก็เพี้ยนนะคะ คือข้าวอะตั้งไปประมาณแบบเล่นไปสัก สองสาม เพลงเนี่ยเอาแหละเพี้ยนอีกแหละ สองสามเพลงเอาอีกแหละเพี้ยนอีกแหละ เพี้ยนตลอดนะคะ คือตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็นเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนสาย แต่ว่าพอเราไปเปลี่ยนสายมาปุ๊บก็ยังเป็นปัญหาเดิมนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นปัญหาหลัก แล้วก็เฟสเขาเนี่ยค่อนข้างสูงมาก สูงแบบ เล่นได้แค่ สองสาม เพลงเท่านั้นเองก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะมันสูงมากจริงๆ เขาก็เลยไปทำการฝนมันออกนะคะ ก็เล่นง่ายขึ้นเยอะ แต่ว่าปัญหาเพี้ยนก็ไม่หมดไปนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรกันแน่ แต่ว่า ก็ด้วยความที่น้องตัวเล็กนะคะ ก็พกพาไปไหนก็สะดวกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกีตาร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกีตาร์ ยี่ห้ออ่าวิล่านะคะ ตัวนี้เขาก็ใช้มานานมากแล้วนะคะ ราคาต่างจากตัวดูแค่พันเดียวนะคะ ราคา หกพัน เท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นกีตาร์ตัวใหญ่หน่อยนะคะ นี่เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกเท่าไหร่ สี่สิบเอ็ด หรืออะไรไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงนะ เออเนี่ยก็คือตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนู้นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบไซส์ผู้หญิงอะไรประมาณนั้น ไซส์พกพาไซส์ผู้หญิงนะคะ แต่อันนี้เป็นไซส์กีตาร์แบบมาตรฐานนะคะ ไซส์ปกติ แล้วก็เออลืมรีวิวตัวนี้ ตัวนี้ก็จะแบบว่าเสียง ใสมากว่า คือข้าวอะชอบตัวนี้มากกว่า แต่เหตุผลที่ไปใช้ตัวนู้นนะคะ เนื่องจากว่ารูแจ็คเหมือนมันจะมีปัญหาทุกคนก็เลยไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็น อูคูเลเล่ค่ะ อันนี้เขาก็เอาไว้ข้างหลังนะ อูคูเลเล่ก็ไม่แนะนำแล้วก็วางไว้ประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็โซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนของน้องแมวนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นที่ฝนเล็บของน้องเยินมาก เยินสุดๆนะคะ แต่น้องมีตัวเดียวก็เลยแบบว่าใช้มานานแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ถึงกับพัง เขาเห็นบางบ้านนี่คือแบบ ขาดไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือยังดูเป็นรูปทรงที่เป็นแบบสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่นะ เออ ก็ยังดูเป็นทรงอยู่ <laughs> ก็ถือว่ายังไม่เยินเนาะ เออ ยังไม่ค่อยเยินแล้วกันถ้าเทียบกับบ้านอื่น อันนี้ก็เป็นของเล่นที่ อันเนี้ย เอานี้ก่อน <laughs> อันนี้เป็นของเล่นที่น้องไม่เล่นเลยทุกคน คือเคยเล่นอยู่ตอนที่เขาซื้อมาแรกๆ แต่ถ้าให้เล่นเองเนี่ยไม่เล่น แต่ถ้าเขาแย่มันนะให้มันเล่นอะไรเงี้ยมันก็เล่นอยู่ แต่อันเนี้ย ก็เป็นของเล่นประจำน้องนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู ดูหน้ามัน <laughs> แล้วดู นี่คือข้าวกำลังแกว่งของเล่นอยู่ <laughs> ก็คือมีความสนใจก็คือชอบนะคะ น้องยังชอบเล่นอันนี้อยู่นะคะ ปล่อยให้น้องมันนั่งดูไปแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วก็โซนต่อไปนะคะ ก็เป็นโซนโต๊ะทำงาน ใช้คำว่าโต๊ะทำงานได้ไหม เพราะว่าจริงๆปกติเขาก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรบนโต๊ะนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่เป็นที่วางของดีกว่า มันเป็นโต๊ะวางของแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเกะที่เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกแบบทุกชั้นอะคือไม่มีแบบหมวดหมู่อะไรเลย ก็คือใส่ของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็มีเออของประมาณ อุ๊ย มีแอลกอฮอล์ด้วย <laughs> อันนี้มีคนให้มานะคะ โอ้โห รีบปฏิเสธก่อนเลย นี่แล้วทุกคนอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่ามีอยู่ชิ้นเดียวนั่นก็คือ เป็นรางวัลที่เขาสอบเกรดห้าได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้อีกเลยนะคะ สอบเกรดแปดก็ได้แค่เกียรตินิยมอันดับสองนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้นะคะมีอันเดียว แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็นโซน เขาเรียกว่าอะไร โคมไฟ โหเริ่มนึกไม่ออกละ อันนี้ก็เป็นโคมไฟนะคะ ที่มันมากับบ้านนี้อยู่แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีเจ้าของเดิมมาก่อนแล้วนะคะ น้องก็ปักหักไปแล้ว อุ๊ย <laughs> ว้ายตายแล้ว แล้วก็เขาก็จะเปิด เฉพาะตอนกลางคืนที่แบบก่อนนอนอะไรเงี้ย เราก็จะปิดไฟทั้งห้องเลยนะ เราก็จะเปิดแค่เฉพาะโคมไฟอันนี้ไว้อย่างเดียวนะคะ ก็คือ ดีมากๆ ห้องก็จะแบบโรแมนติกมากๆ แล้วห้องสีชมพูเขาก็จะดูอบอุ่นมากๆนะคะ เวลาเปิดไฟนี้นะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะคิดว่ามันเป็น <laughs> โซนวางขนมไปแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆ คือข้าเพิ่งซื้อขนมมา มันก็เลยดูเยอะมากๆ แต่จริงๆเขาจะเก็บพวกของ โอ้โห ไม่อยากจะรื้อออกมาเลย เพราะว่ากลัวถล่ม เออเขาก็จะเก็บพวกของจิปาถะต่างๆนะคะ ไว้ในนี้ด้วย เออ อะไรไม่รู้อะ แต่ส่วนใหญ่เหมือนจะวางขนมนะ เท่าที่ดู <laughs> แล้วอันนี้ก็เออเป็นขวดน้ำประจำห้องค่ะนะ คือต้องมีขวดน้ำวางไว้ข้างหัวเตียงนะคะ คือเขาเป็นคนกินน้ำบ่อยมาก แต่ว่ากินน้ำไม่เยอะ งงไหม กินน้ำบ่อยแต่กินไม่เยอะ กินตลอด คือต้องมีกิน ต้องได้กินน้ำตลอดอะ คือหาน้ำไม่ได้จริงๆ แล้วต่อไปนะคะ ก็เป็นสามสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิตข้าว ถ้าไปไหนคือต้องพกมันไปด้วย นั่นก็คือวัสลีน วิกนะคะ แล้วก็ครีม hand cream จริงๆมันไม่ใช่ hand cream แต่ว่าข้าวชอบครีมของเบบี้ ของเบบี้ไมล์นะคะ ก็คือกลิ่นมันหอมก็เลย เอาไว้ทามืออะไรเงี้ย บางทีมือเขาชอบแห้งเว้ย แล้วก็ ปากชอบแห้งด้วย ก็น่าจะเป็นผลจากการที่เขากินน้ำน้อยนั่นแหละ แล้วก็เขาเป็นคนที่คัดจมูกแค่เฉพาะเวลาก่อนนอนเว้ย ก็เลยจะต้องทาแค่ก่อนนอน มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันไม่รู้ว่ามันคืออาการอะไร ระหว่างวันเนี้ยไม่เป็น แต่ว่าถ้าก่อนนอนก็จะมีปัญหาเนี้ยตลอด ก็คือหายใจไม่ออก แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็วางที่วางโน้ตบุ๊กที่วาง ไอ้นั่นไอ้นู่นโทรศัพท์ iPad นะคะ ก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ โซนนี้อย่างที่เขาบอกว่าเก้าอี้อ่ะมันเป็นมากกว่าเก้าอี้ คือเขาไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ใช้เก้าอี้นี้เพื่อนั่งนะทุกคน แต่ใช้เก้าอี้นี้เพื่อวางของเป็นหลักเลยเว้ยดูดิ ก็คือข้าเอาไว้ วางปลั๊กไฟนะคะ ก็เอาไว้เสียบตรงนี้ แล้วก็ เอาไว้วาง อันนี้เป็น sound card นะคะ ก็คือไว้อัดเพลงอะไร ก็คือทำตรงเนี้ย แล้วก็แขวนอะไรต่างๆไว้ตรงนี้ แล้วก็แขวนกระเป๋าที่ใช้เป็นประจำนะคะ ไว้ตรงนี้ ไอ้กระเป๋าที่อยู่ตรงนู้นนะ คือเป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แล้วก็โซนเกือบสุดท้ายแล้ว ก็คือเป็นเตียงนอนของข้านั่นเองนะคะ เตียงนอนข้าก็จะไม่ได้คุมแบบเตียงนอนนะคะ ไม่ได้คุม เพราะว่าข้าจะมีของอะไรอย่างเงี้ยวางไว้บนเตียงเยอะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้คุมเตียงนั่นเองนะคะ ก็จะพับไว้บนหัวนอนแบบเนี้ย แล้วก็มีผ้าห่มแค่สองผืนนะคะ เป็นผ้าห่มเย็น <laughs> กับผ้าห่ม อุ่นนิดนึงอะไรเงี้ย ผ้าห่มนี้นะคะ มีสตอรี่เรื่องราวด้วยว่ามันเป็นผ้าห่มที่พ่อแม่เขาใช้มาตั้งแต่ข้าวเด็กๆมากๆแล้วนะ ตั้งแต่เขาสามขวบประมาณนั้นนะคะ คือตั้งแต่มันอุ่นจนมันไม่อุ่นแล้วอะโอ้ก็คือใช้มาประมาณสิบ สิบเจ็ดสิบแปดปีเออไม่รู้ยี่สิบปีได้แล้วมั้งเออเออยี่สิบปีเพราะว่าเข้าสามขวบใช่ไหมเออแต่ก็คือผ้าห่มผืนนี้ประมาณยี่สิบปีได้แล้วนะทนมากมันยังไม่ขาดเลยไม่มีตรงไหนขาดเลยด้วยจริงๆทนมาก แล้วก็มีตุ๊กตงตุ๊กตานะคะตุ๊กตาตรงนี้ก็ โอ้พูดจนเหนื่อย <laughs> ตุ๊กตาตรงนี้ก็เป็นตุ๊กตาที่ได้มาประมาณ เท่าที่เห็นเนี่ยคือที่เขาซื้อมาเองมีแค่สามตัวไปที่เหลือแบบเป็นตุ๊กตาที่แบบมีคนให้มาทางนั้นเลยนะคะ เออแล้วก็มีไฟดวงดาวอีกอันหนึ่งแต่ว่านั้นเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะรู้สึกแสงมันดูแบบ แสงมันดูไอ้นั่นเกินไปเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู เออมันแบบ มันคือแบบเป็นอย่างนั้นเกินไปแล้วมันต้องแบบ ปิดไฟเท่านั้นถึงจะเห็นนะคะถ้าเปิดไฟอย่างเงี้ยไม่ใช่เห็นนะมองไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลยด้วย เออแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นกล่องไวลินนะคะก็วางไว้ข้างตัวเลย วางไว้บนเตียงเพราะไม่รู้ไม่มีที่วางก็เลยวางไว้ตรงนี้แค่นั้นแหละแล้วก็ ต่อไปนะคะก็เป็น ผ้าห่มที่ไม่ได้เอาไว้ห่มนะคะเอาไว้ให้แมวนอนตอนนี้ ตอนนี้เจ้าของไปไหนล่ะเจ้าของคือไปนั่งรอคือกำลังว่าจะออกแมวแมว มานี่มา แมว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  แมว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  คือเมื่อกี้ก่อนไอตอนที่เข้ารีวิวห้องน้ำเลยอะไรเงี้ยอยู่คือมันนอนอยู่นะแต่ว่าตอนที่แม่เข้ามาเมื่อกี้เออก็คือเห็นแล้วใช่ไหมว่าคือปกติแมวอะแต่ก่อนมันจะมานอนกับข้าวที่ผ้าห่มนี้ก็คือถ้าข้าวนอนอยู่มันก็จะมาซุกข้าวข้าวก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากให้มันมาเบียดเพราะว่าเราจะไม่อยากขยับตัวอะไรเงี้ยเราก็เลยหาผ้าห่มนะคะมาปูให้น้องข้างๆแทนแล้วมันก็รู้เว้ยว่ามันจะต้องนอนตรงเนี้ยคือถ้ามันฝนเล็บฝนเล็บตรงนี้เสร็จใช่ไหมมันก็จะกระโดดขึ้นมาตรงนี้อยู่แล้วคือโดยที่เขาไม่ได้ต้องบอกอะไรมันเยอะเว้ยมันก็ขึ้นมานอนของมันเองเออก็ฉลาดอยู่นะ <laughs> แล้วก็โซนใกล้เสร็จละโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เข้าไว้วางพวกไดร์เป่าผมเพราะเขาใช้ตลอดนะคะไม่ว่าเขาจะอาบน้ำเสร็จหรือว่าข้าจะ เอาไว้เป่าของอะไรอยากให้มันแห้งไวๆเนี่ยก็จะใช้ไดร์เป่าผมค่อนข้างบ่อยเขาก็เลยจะชอบเสียบทิ้งไว้แบบนี้นะคะไม่รู้อันตรายปะนะไอ้ที่เห็นดำๆนี่ไม่ได้ข้าไม่ได้ทำนะเว้ยมีคน เจ้าของเก่าเขาทำอยู่แล้วนะคะเออก็ไม่รู้อันตรายป่ะนะแต่คือเขาขี้เกียจถอดนะคะก็เลยเอาวางไว้ตรง อ่าปลายเตียงแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นที่หนีบผมที่เขาชอบมากดูทุกคนมันเป็นลายแมวน่ารักไหมลายหูแมว เออน่ารักมาก แล้วก็มีพวกสำรองสำลีนะคะที่ข้าวไว้เช็ดหน้านะคะเขาก็เวลาเช็ดหน้าก็จะมานั่งตรงนี้เวลากินข้าวก็จะมานั่งตรงนี้นะคะเป็นมุมโปรดค่ะเลยนั่งกินข้าวดูซีรีส์อะไรก็ตรงเนี้ยคือมันสามารถวาง iPad ได้ตรงนี้ก็แบบไม่กินพื้นที่ที่เราวางของนะคะเออมีมดเดินด้วย <laughs> นะคะก็ก็เลยมีมดเดินแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาชอบกินอะไรตรงนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ room tour ข้าวก็จะประมาณนี้นะคะก็ห้องข้าวก็จะมีของประมาณนี้แหละก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรือว่าเยอะวะเออก็ก็เยอะอยู่มั้งเออก็จะมีประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้พิกัดอะไรนะคะอยากได้ของอะไรเนี่ยก็คือสามารถถามเข้าได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวข้าก็จะมาไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะคะสำหรับวันนี้ข้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย